อะไร
เดี๋ยวพี่ไม่ได้นอนนะไม่สงสารพี่หรอ
สงสารพี่ทำไมนะเมื่อพี่ยังไม่สงสารหนูเลย
จะให้พี่ทำอะไรจะให้พี่ทำอะไร
ฮะ ทำดีกับหนูต่อไปแค่นั้นแหละ
ก็ทำอยู่
หรอ
อืม
เห็นบอกว่าจะล้างคงล้างแค้น จะชะล้าง
พี่ไม่ล้างแค้นหนูหรอกพี่ก็พูดไปงั้นแหละแหม
ต้องทำละอะไรก็ไม่รู้
ชำระค่าใช้จ่ายเฉยค่ะมันมีแบบค่านู่นค่านี่ค่าผ่อนนู่นนั่นนี่
เท่ากับว่าพี่จะไม่โกรธหนูแล้ว
ใช่พี่ไม่โกรธค่ะ
แปลว่าหนูก็ทำแกล้งพี่ได้เรื่อยๆอยู่ ตอบสิ แปลว่าหนูต้องแกล้งพี่อีก <coughs> พี่ก็จะไม่โกรธ
อืม อืมอืมอืมก็ได้ละค่ะก็ได้ละค่ะยอม
Bit
คนพี่ยังคาใจ ยังไม่หายงอน
ก็ขัดใจต่อไปจนกว่า EP หน้าจะมาค่อยง้อต่อตามบท
แล้วถ้าวันนี้พี่นอนไม่หลับแล้วพรุ่งนี้พี่ตื่นไม่ไหวละแล้วพี่ก็จะเครียดแล้วพี่ก็จะเศร้า
พี่ก็เครียดจนกว่าจะมี EP ต่อไปแล้วก็ค่อยมาง้อหนู
อ๋ออยากให้พี่ไม่นอนใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้พี่ก็ทำงานไม่ไหว อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ได้ก็เดี๋ยวพี่ก็คงไปเดี๋ยวพี่ก็คงพยายามไปนอนแหละถ้านอนไม่หลับก็นั่นแหละก็ กินยาไปเยอะ
เขาต้องการอะไรอะทุกคน อะไรของเขา อะไรอยู่ดีๆอยากให้หนูง้อพี่คืนเนี้ยเหรอ หนูไม่ผิด
ๆอืมโอเคได้ปกติคนอื่นไม่ผิดพี่ก็ขอโทษเขาได้แหละมันก็เป็นปกติแหละ
แต่เมื่อกี้หนูยังไม่ทันได้รู้สึกเลยหนูยังรู้สึกว่าเมื่อกี้หนูยังไม่ได้มีการขอโทษอะไรเลยอยู่ดีๆพี่พิมพ์เขาก็กด
เอาที่ทุกคนสบายใจ เอาที่ทุกคนสบายใจ ทุกคนสบายใจยังไงก็สบายใจก็แล้วกัน
PK มายังไม่ทันได้มีการขอโทษคุยกันเคลียร์กันอยู่ดีๆเขาก็
อ๋อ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 
หันมาโกรธหนูต่อแล้วคือทางหนูยังไม่เคยได้รับการขอโทษที่แบบชัดเจนหรือยังไม่มีการตอบอะไรเลยว่าแบบโอเคแล้วแต่อยู่ดีๆเขาก็ใช้จังหวะนี้ในการมาขอ
โอเค โอเค ทุกคนไปดูด้วยเมื่อกี้เราขอโทษกันไปแล้วเราขอโทษกันไปแล้ว
มางอนฮาน่า เขาขอโทษหนูยังไม่หายเลยหนูยังไม่หายรู้สึกไม่มีหนูยังงงเงงอนอยู่เลยค่ะ
ทุกคนเราให้อภัยเขาไปแล้วเราก็แบบว่าโอ้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้ว เราขอโทษไปแล้วเนาะทุกคนเนาะใช่ไหม3.4กับ2.2อ๋อ แล้วก็มาต่อมาต่อมาแล้ว
Thank you CK Cat ต่อเลยค่ะ
แล้วก็มาต่อมา
ต่อเลยค่ะ
อ๋อง้อพี่ต่อไง
ทำไมหนูต้องง้อด้วยอ่ะ
ง้อแบบไม่มีเหตุผลไม่ได้อะ
หนูทำอะไรผิด
ไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะแค่ง้อแบบไม่ต้องมีเหตุผลว่าต้องง้อเพราะอะไรก็ไม่ได้อะ
ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้ทำไมไม่ได้
เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองผิดอะไรหรือไม่รู้จะขอโทษอะไร
การง้อไม่ได้เป็นการขอโทษค่ะแค่ง้อเฉย โอเอโอเอโอเอ
เขาต้องการอะไร เขาบอกตีหนึ่งแล้วพ่อหนุ่มเอ้ย
ก็เนี่ยไม่ง้อทั้งทีก็พี่ก็ไม่ได้นอนอ่ะ
เขาอยากให้หนูง้อหนูผิดอะไรหนูง้อ